สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องเฮียทรตู้ซิ่งเสรภูมิ ครับวันนี้วันว่างๆครับ มาดูกันว่าวันนี้ทำอะไรครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าตึกสดๆเลยครับ ล้างขัดเคลือบนอกสถานที่ครับวันนี้ อันนี้ช่างทอนนะครับ ไม่เงาไม่เลิก <laughs> ของเขาดีจริงๆครับ <laughs> ขัดเคลือบนอกสถานที่ติดต่อได้ครับ ช่างทอน มือโปรครับ เนี่ยครับ โอ้โห เงามากครับ ดูครับ ดู ครับ น้ำยาที่ใช้นะครับ ดูครับ โอ้โห โฆษณาให้ด้วยครับ เนี่ยครับ ครับ อันนี้คือช่างวัดมือทองครับ เนี่ยครับ ครับเนี่ยครับ
นะครับ
โอ้โห เงาวิ่งเลยครับ จากรถ เหลืองๆครับ ดูครับ เราจะใส่ใจทุกขั้นตอนครับ นี่ครับ
น้ำยาใช่ไหม
กระโดดด้วยสิ
น้ำยามันหน่อยเฮีย
กระโดดไม่เข้ากล้องเลย
ไม่เงาไม่เลิกครับ
กระโดดด้วยสิ
อันนี้คือ ผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการดมครับ เนี่ยครับ
บริหารจัดการทุกอย่างครับ
อ๋อ
ค่าเหล้าค่ายาครับ เรื่องของเรื่อง
มันเป็นหมวมเพิ่น
วันนี้รับกี่คันครับ
อันนี้ประมาณรับงานวันนี้วัน10 กว่าคันก็พอแล้วครับวันเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อครับครับ
วันละ10 คันวันธรรมดาก็ประมาณ5 คันพอ
อันนี้คือทีมงานช่างครับ
อันนี้วันหยุดครับ ครับไปด้วยกินไปด้วยครับ
ครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับ
081
ครับ
999
ครับติดต่อได้นะครับผู้จัดการทีครับหัวหน้าดม
ทำดีๆให้ลูกค้านะคุณสุวัสดิ์เราทำลูกค้าให้ดีๆครับ
เนี่ยครับ โอ้ครับ ดูครับ
ต้องจี้งานตลอดครับ
โอ้โหคราบดำๆนี่หลุดเลยครับ ดูครับสังเกตตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นี่แตกต่างกันมากครับดูครับความเงา
สีสันครับ
เนี่ยครับ
สายทิ้งเลยครับ
ดูครับ
ใครมี รถรางไม้ทางไม้ขับก็มาเลยครับแต่ว่ารับงานแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
โอ้โห ดูครับเห็นเลยครับ ตอนที่เครื่องขัดไปโอ้โห ดูครับ
เป็นร้านแล้วมั้ง
เนี่ยครับ อันนี้รถที่จอดอยู่นี่5-6 คันนี้รับงานหมดเลยนะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ โอ้โห ดูครับดู มันเงามากครับ จากจุดนี้เป็นจุดนี้นะครับเห็นเลยนะครับ นี่ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่จะเงามากครับ แต่ดูในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ
โทรศัพท์ใครวะ เสียงมันโทรศัพท์ร้องนะ
อันนี้รีโวใช้มาประมาณ3 ปีแล้วนะครับ ไม่เคยขัดเลยนะครับ เจอน้ำยาเราตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวครับ นี่ครับดูน้ำยานะครับ ผมไม่อยากเอ่ยมากนะครับ โฆษณาให้ด้วยครับนี่ครับ ครับ
ของแท้
ครับดูครับโอ้โห ครับ คุณลุงรู้สึกไงบ้างครับภูมิใจไหมครับวันนี้รู้สึกแล้วขัดออกมาแล้วครับ
อ๋อดีมากครับ
อ๋อนี่นะครับ เจ้าของรถครับ คุณลุงครับ บอกว่าไม่ได้ขัดมา3 ปีกว่าครับ วันนี้
เข้าคาแคร์ปีละครั้งครับ
โอ้ส่วนมากจะล้างเองใช่ไหมครับ ช่วงโควิด
ล้างเองก็ไม่ค่อยได้ล้างครับ
โอ้ไม่ได้ล้างเลยนะครับ วันนี้ถือว่างานใหญ่นะครับ วันนี้ โอ้โหเงาวิ่งเลยครับ อันนี้รถที่จอดอยู่นี้รอ จอดเฉยๆครับ ฝั่งนี้ครับ แต่ฝั่งนี้ขัดครับ ยังไงถ้าสนใจก็ ติดต่อทีมช่างได้นะครับ หรือติดต่อ ทางช่องเพจ YouTube เฮียทรตู้ซิ่งศิลภูมิด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ จะบอกว่า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ